และส่งไปที่กฤษฎีกาแล้วเนี่ยนะคะ ตกลงใครได้ใครเสียประเทศชาติจะอยู่อย่างไรเพราะฝรั่งเขาขู่ว่าเขาจะไม่มาแล้วและที่มีอยู่เนี่ยจะถอนออกไป ก่อนที่จะไปถึงประเด็นนั้นอาจารย์ศาสตรามีประเด็นที่เป็นการตั้งข้อสังเกตนะคะไม่อยากจะให้ผ่านไปอยากจะให้ทุกคนมองมองไปที่จุดนี้มีอะไรคะอาจารย์
คือผมคิดว่านอกจากประเด็นเรื่องนอมินีแล้วนะฮะยังมีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าน่าตกใจ
ค่ะ
นะที่ผมดูเร็วๆนะฮะก็คือว่านอกจากมีหลักการกำหนดเรื่องคนต่างด้าวแล้วเนี่ยยังมีหลักการยกเลิกธุรกิจที่ยังไม่พร้อมต่อการแข่งขันซึ่งคนต่างด้าวต้องได้รับอนุญาต
อืม
นั่นหมายความว่าไอ้ธุรกิจที่ไม่พร้อมต่อการแข่งขันคือธุรกิจที่อยู่ในบัญชีสามคำว่าบัญชีสามคือคนไทยไม่มีความพร้อมที่จะแข่งขัน
อืม อ่า ค่ะ
นะเดิมก็ถูกโปรเทคเอาไว้ว่าต่างชาติจะเข้ามาต้องได้รับใบอนุญาตก่อน
อ่า อ่า
นะแต่ปรากฏว่าในร่างพรบเนี้ยมีการกำหนด ยกเลิก
ยกเลิกอ่า
ธุรกิจนำเที่ยว
อืม
ปลดออกจากบัญชีสาม
ค่ะ
นะซึ่งผมตีความอย่างนี้ครับว่าถ้ามีการยกเลิกธุรกิจนำเที่ยวเนี่ยนั่นหมายความว่าต่อไปนี้เนี่ยธุรกิจนำเที่ยวเนี่ย ไม่ต้องมีการขอใบอนุญาตนะฮะ
อืม
นั่นหมายความผมมองไปถึงว่าต่อไปนี้ อยุธยาฮะ
ค่ะ
จะมีไกด์ต่างชาติมาอธิบายประวัติศาสตร์ ให้นักท่องเที่ยวฟังนะ ผมตั้งข้อสังเกตนะฮะประการต่อมานะฮะมีการแก้ไข
อ่า ค่ะ
แก้ไขเนื้อความในบางวงเล็บที่อยู่ในบัญชีสาม นะประการแรกคือในวงเล็บสิบสาม
อ่า
นะฮะเดิมเขียนเอาไว้บอกว่าสินค้าเกษตรต่างๆสินค้าเกษตรพื้นเมือง
ค่ะ
แต่เนื้อความใหม่นะฮะเขาเขียนกฎหมายนิดเดียวนะฮะแต่มันเปลี่ยนอะไรไปเยอะเขาบอกว่าสินค้าเกษตรยกเว้น การซื้อขายล่วงหน้าสินค้าเกษตร
อืม
คำว่ายกเว้นนั้นหมายความว่าอะไรที่มันตามหลังคำว่ายกเว้นนั่นคือไม่ได้รับความคุ้มครองแล้ว
อืม
ก็จะมีธุรกิจประการต่อมาคือการซื้อขายล่วงหน้าสินค้าเกษตรด้วย
อืม
ประการต่อมาฮะอันนี้อยู่ในวงเล็บยี่สิบเอ็ดของบัญชีสาม
ค่ะ
คือธุรกิจบริการ
อ่า
เดิมเขียนเอาไว้สั้นๆว่าธุรกิจบริการ
ค่ะ
ได้รับความคุ้มครองหมด
อืม
ต้องขอใบอนุญาตต่างด้าวเข้ามาแต่ปรากฏว่ามีการเขียนเอาไว้ว่าธุรกิจบริการยกเว้น
ค่ะ
ห้าวงเล็บ หนึ่งก็คือธุรกิจบริการที่เกี่ยวเนื่องกับธุรกิจการซื้อขายล่วงหน้าตามกฎหมายว่าด้วยการซื้อขายสินค้าเกษตรล่วงหน้า
อืม
อันนี้เกี่ยวกับเรื่องเกษตรสองธุรกิจหลักทรัพย์ธุรกิจอนุพันธ์
ค่ะ ค่ะ
และธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องตามกฎหมายว่าด้วยหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์
อืม
สามธุรกิจการธนาคารพาณิชย์ตามกฎหมายว่าด้วยการธนาคารพาณิชย์
อืม
สี่ธุรกิจเงินทุนและธุรกิจเครดิตฟองซิเอ
ค่ะ
ตามกฎหมายว่าด้วยการประกอบธุรกิจเงินทุนธุรกิจหลักทรัพย์และธุรกิจเครดิตฟองซิเอ
ค่ะ
และจอจานก็คือธุรกิจบริการอื่นตามที่กำหนดในกฎกระทรวง
อืม
เขียนให้อำนาจเพิ่มอีก ตรงนี้นะฮะ ผมมองว่านี่คือมันเกินเปิดเสรีแล้วเนี่ยเปิดเสรีตลาดทุนเปิดเสรีตลาดอนุพันธ์ตลาดหลักทรัพย์สินค้าเกษตร
อืม ค่ะ
ตรงนี้ผมคิดว่าเป็นประเด็นใหญ่นะ
อืม
นะปัจจุบันเรา เอฟ ที เอ เดินหน้าไม่ได้คุณจะมาแก้กฎหมายภายในเหรอฮะ
อ่าค่ะ อ่า
อันนี้เป็นประเด็นสำคัญมาก
เหมือนเอื้อเห็นเห็น
นะฮะ นะฮะ
ขอ
ค่ะ
ขอแสดงความคิดเห็นได้ไหมฮะเพราะว่า
เชิญค่ะคุณกรณ์
ผมอดคิดไม่ได้ในกรณีว่าอาจารย์ผมคิดว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะฮะที่หยิบยกขึ้นมาเพราะว่ามันทำให้เราคงต้องตามไปดูกฎหมายเฉพาะที่ที่คุมแต่ละธุรกิจที่
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ได้พูดถึง
อืม
ประเด็นคือมันไม่ได้เป็นการเปิดเสรีนะฮะถ้าดูตาม
ค่ะ
ข้อเท็จจริง การที่ผมเข้าใจว่าการที่ได้มีการแก้ไขแล้วก็ยกเว้นธุรกิจเหล่านี้เช่นธุรกิจหลักทรัพย์ธุรกิจธนาคารพาณิชย์เนี่ยออกไปจาก
ค่ะอืม
กฎหมายฉบับนี้เนี่ยก็เพราะว่ามีกฎหมายเฉพาะที่ควบคุมธุรกิจเหล่านั้นอยู่
ค่ะ
นะฮะและถ้าเราไปดูกฎหมายเฉพาะเนี่ยก็จะเห็นว่าเขาก็ระบุในแง่ของสัดส่วนการถือหุ้น
อืม
ของต่างชาติอยู่ที่เนี่ยฮะ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ในทุกกรณี
อ่า
นะเพราะฉะนั้นมันไม่ได้ทำให้มีความเสรีมากขึ้น
อ่า
ความจริงต่างชาติเขากลัวด้วยซ้ำไปตรงนี้เนี่ยนะฮะเพราะว่าในหลายๆกรณีกฎหมายเฉพาะเนี่ย
อืม ค่ะ
มีความเข้มงวดมากกว่ากฎหมายธุรกิจต่างด้าว
อ่า
ยกตัวอย่างเช่นกฎหมายโทรคมนาคม
ค่ะ
นะฮะมันมีแนวโน้มเรื่องของเอ่อการกำหนดสิทธิ์ในการออกเสียงตั้งแต่ก่อนที่จะมีเรื่องของการแก้กฎหมายฉบับนี้ด้วยซ้ำไป
อืม ค่ะอ่า
นะเพราะนั้นการที่เขายกเว้นจากตรงนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าเขาบอกว่ามีกฎหมายเฉพาะกิจที่ควบคุมดูแลธุรกิจเหล่านี้อยู่แล้ว
อ่า
นะฮะขอให้ไปดูตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง เพราะนั้นอันนี้ก็เพื่อเพื่อความกระจ่าง
ค่ะ
คราวนี้กลับมาที่ประเด็นที่อาจารย์พูดถึงยกตัวอย่างเรื่องของมัคคุเทศก์นะฮะที่ อะไรนะฮะธุรกิจนำเที่ยว
ธุรกิจนำเที่ยว
ธุรกิจนำเที่ยวค่ะ
เนี่ยนะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็ขออนุญาตมองในแง่ของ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 ธุรกิจนะครับว่า แล้วก็ไม่อยากผมเมื่อกี้หลับตานึกภาพอาจารย์ พูดแล้ว ชวนให้หลับตาคิดนะฮะว่าโอเคนึกภาพอยุธยาแล้วก็มีต่างชาติเดินนำทัวร์เนี่ยความรู้สึกของเราคนไทยจะเป็นยังไงก็เข้าใจนะครับในแง่ความรู้สึกที่อาจจะมี แต่ผมคิดว่าข้อเท็จจริงเนี่ย ในส่วนของธุรกิจตรงนี้ก็คือณวันนี้อุตสาหกรรมท่องเที่ยวของเราเนี่ยมันมีข้อจำกัดอยู่ค่อนข้างมากนะครับ
อืม
ส่วนสำคัญในแง่ของข้อจำกัดก็คือจำนวน ผู้นำเที่ยวมืออาชีพ
ค่ะ อ่า
ที่เรามีจำกัดแล้วก็โดยเฉพาะในบางตลาด
ค่ะ
ภาษา
อ่า
นะฮะที่ ยกตัวอย่างรัสเซียเนี่ยตอนนี้ระดับความนิยมการ
ค่ะ
เข้าท่องเที่ยวของรัสเซียที่มีในไทยมันเพิ่มขึ้น
อืมอืม
แต่เราไม่ไม่เคยมีประวัติในแง่ของความสัมพันธ์กับรัสเซียคนไทยพูดภาษารัสเซียได้น้อยมาก
อ่า อ่าค่ะ
ก็เลยทำให้เราเสียโอกาสในการทำการค้ากับ
คุณกรณ์มองว่ามันอาจจะมีประโยชน์
ลูกค้ากลุ่มนี้ ผมว่าผมว่าอาจจะมีผมว่ามีฮะอย่างนี้ดีกว่ามีมีประโยชน์ฮะแล้วผมผมผมมองว่าตรงนี้เนี่ยเอ่อมันมันมันทำให้ไอตัวอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ย
มีประโยชน์ ค่ะ ค่ะ
นะครับ ของเรามีโอกาสที่จะพัฒนาในระดับความสามารถในการให้บริการ
คืออะไรที่เรายังขาดอยู่เราไม่พร้อม
ฮะฮะ คือประเด็นนี้คือบังเอิญผมเคยมีโอกาสทำวิจัยเรื่องการท่องเที่ยวมาเหมือนกันเรื่อง
ค่ะ ค่ะ อาจารย์ขอขอสั้นๆกระชับนะคะค่ะ
คือสั้นๆนะฮะว่าไอ้ปัญหาเรื่องการขาดแคลนไกด์อะไรพวกนี้มันมีอยู่
อื
นะอย่างที่ผมบอกว่าเมื่อกี้ที่เห็นร่วมกันว่ากฎหมายเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันต้องมีความคอมเพล็กซ์มากขึ้น
ค่ะ
นะฮะสมมุติเราจับมาหนึ่งปัญหาเนี่ย นะจับอันนี้ได้ประโยชน์เท่านี้แต่มันอาจจะมีข้อเสีย
อ่า
เราต้องจับมาแยกนะฮะประเด็นขาดแคลนไกด์ประเด็นหนึ่ง
อืม อ่า
ประเด็นเพราะว่าถ้าคุณพูดว่าธุรกิจนำเที่ยวนี่มันหมดเลยนะ
อ่าใช่
อ่า
นะฮะรถทัวร์
ค่ะ
ทุกอย่างที่มันนำคนไปเที่ยวได้มันทั้งหมดเลย
อ่า อืม
นะฮะทีนี้อีกนิดนึงฮะนอกจากมีตรงนี้ผมตั้งเป็นข้อสังเกตไว้นะฮะ
ค่ะอ่าค่ะ
ว่ามันอาจจะมีกฎหมายอื่นรองรับอยู่แต่ผมก็ตกใจนะฮะว่าถ้าไปปลดตรงนี้หมดเนี่ยกฎหมายที่รองรับอยู่เนี่ย
ค่ะ อ่า
ต้องกลับไปดูแบบที่คุณกรณ์บอก
อืม
ใช่ต้องไปไล่ดู
ประการต่อมาคือมันมีหลักการขยายขอบเขตธุรกิจที่ต้องได้รับอนุญาตอีก
ค่ะ
นะคือเดิมเนี่ยมันจะมีเรื่องการค้าปลีกสินค้าทุกประเภทและก็การค้าส่งสินค้า
อ่า อ่า
หลักการเดิมเนี่ยเขากำหนดเอาไว้ว่าจะต้องได้รับอนุญาตเฉพาะกรณีที่มากกว่าหนึ่งร้อยล้านบาท
อืม
อือฮึ
นะแต่อันนี้บอกว่าไม่ไม่ดูจำนวนแล้วนะคือค้าปลีกสินค้าทุกประเภทค้าส่งสินค้าทุกประเภทเนี่ย
ค่ะ
นะได้ได้รับการคุ้มครองหมดนะเดี๋ยวจะหาว่าผมมาพูดแต่เฉพาะข้อเสีย
อ่า
นะข้อดีก็มีแต่ผมตั้งประเด็นต่อไปนิดเดียวนะฮะว่า
อืม
ค้าปลีกค้าส่งปัจจุบันเนี่ยมีหลักกฎหมายตรงนี้มาแต่มันเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดแล้ว
อืมอ่า
อืม
ค่ะ
มันก็ผมคิดว่ามันก็ไม่ทันการอะไร
ค่ะคุณกรณ์คะสั้นๆสรุปก็คือตอนนี้เนี่ยต่างชาติเขาขู่กันมากเหลือเกินว่าเขาจะไม่อยู่แล้วนะแล้วที่กำลังจะเข้ามาลงทุนเขาก็จะไม่มาด้วยจริงไหมคะเป็นไปได้ไหมคะ
คงไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะแต่ผมคิดว่าผลกระทบที่จะมีเนี่ยมันคงมีแน่นอน
ค่ะ
จะจะมากหรือจะน้อยเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าก็ต้องยอมรับว่ามันก็เป็นเรื่องของการแข่งขันนะครับแล้วนโยบายของรัฐบาลที่ผ่านมาทุกรัฐบาลก็คือสนับสนุนการลงทุนโดยต่างชาติเราถึงกับตั้งสำนักงานเขาเรียกนะ
อ่า ค่ะ
บี โอ ไอ ขึ้นมาเพื่อไปชักจูงต่างชาติให้มันลงทุนด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็พยายามมาร่วมมือกับเขาทุกอย่าง
อืม ค่ะ อ่า
เพราะฉะนั้น และตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นการแข่งขันที่ผ่านมาก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันมากนะครับว่านักลงทุนเริ่มหันไปนิยมการลงทุนในเวียดนามเพราะว่าต้นทุนการผลิตต่ำกว่าอะไรก็แล้วแต่นะฮะ
อ่า ค่ะอ่า
ก็ถามว่าการลงทุนของต่างชาติมีความสำคัญต่อการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมของประเทศหรือไม่
อืม ค่ะ
ผมก็ต้องเรียนว่ามี
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ มีผล กับเรื่องของการลงทุนนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งเพราะที่ผมคิดว่าปฏิเสธไม่ได้ไม่ว่าจะออกมาพูดยังไงก็แล้วแต่นะแต่ถามว่า
ค่ะ ค่ะ
เอาละอันนั้นไม่เป็นไรอันนั้นเป็นเพียงแค่หนึ่งในองค์ประกอบหลายๆองค์ประกอบนะครับแต่ถามว่าเราต้องกลับมาดูในแง่ของฝั่งที่เราคิดว่าเราได้ประโยชน์
อ่า
ว่าจากการที่เราแก้กฎหมายเนี่ยนะประโยชน์ปรากฏตรงไหนให้กับ
อืม
ให้กับประชาชนคนไทยคือมันต้องกลับมาที่เรื่องคนนะฮะว่าทั้งหมดที่ทำมาเนี่ยคนไทยต้องได้ประโยชน์
อ่าค่ะ อ่าค่ะ อืม
นะซึ่งตรงนี้ผมก็มีปัญหาอีกเหมือนกันนอกจากเรื่องของที่ดินนะครับซึ่งมันจะมีความชัดเจนมากขึ้นแล้วก็จะสกัดไม่ให้ต่างชาติมากว้านซื้อที่ดินนะฮะซึ่งในระยะระยะสั้นเนี่ยชาวนาจะชอบเพราะว่าขายที่ได้อยู่ดีๆข้ามคืนกลายเป็นเศรษฐีเงินล้าน
ค่ะ อืม ค่ะ อ่า อ่า
นะฮะแต่ว่าในระยะยาวเนี่ยผมว่ามีผลกระทบในแง่ลบต่อวิถีชีวิตต่อโครงสร้างสังคม
อืม อ่า
แต่ว่านอกจากประเด็นนั้นเนี่ย
ค่ะ
ผมก็มองไม่ค่อยเห็นนะครับว่าประชาชนคนไทยได้ประโยชน์อย่างไร
อ่า อื
ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าผลเสียในระยะยาวอาจจะเกิดขึ้นเพราะว่าเมื่อคุณสร้างอุปสรรคขึ้นมานะครับที่สวนทางกับกลไกตลาด
อ่า ค่ะอ่า
นะฮะในกรณีคือสร้างอุปสรรคไม่ให้ทุนใหม่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นต่างชาติหรือทุนอะไรก็แล้วแต่ก็คือทุนใหม่นั่นแหละนะฮะผู้ที่ได้ประโยชน์
อืม ค่ะ อ่า